ากแกะของขวัญน่ะ น้องกระตังบอกอยากให้แกะอยากให้อันนี้ของน้องกระตังใช่ไหม บอกว่าน้องกระตังทำเองนะ
มาถึงจุดนี้ก็ได้มีดี
ลองให้ฟังหน่อยเพลงที่ร้องบนเวที
เอาไมค์มา
ร้องสดๆเลยอยากฟังเสียงสด
เขาอยากลองใส่ไมค์
แม่ก็ซ้อมอย่างเพลงอ่ะ
บ่ได้ก็แม่บ่มั่นใจแม่ยันแม่กังวล ที่จริงเขาเตรียมเพลงจะร้องให้เธอนะ
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เพลงอีสานหรือเพลงอะไร
ไม่ใช่เธอไม่เคยฟังหรอกฉันไม่เคยร้องเพลงนี้ แต่ฉัน มันไม่แม่นน่ะกลัวแบบเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน
มันเลยมาแล้วจะโอกาสหน้าอะไรเธอ
เอาก็วันเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้
เขาอยากฟังงานเมื่อวาน
อ้าวมันผ่านมาแล้ว
เอาเลย
ผมจะจดรหัสไหม
รักแม่นะคะโอ้ย
ไม่รหัสแล้วบ้างถามถาม
อีเฟอร์บีได้ดอกไม้กูละเงิดลาย
อ๋อให้จด
รหัส
อีเฟอร์บีได้ดอกไม้ใส่หน้าหัวจนหว่า
พี่ชอบ moment ที่นางแบบ ตกใจมากเลย
เอองงเฟอร์บี้อันเนี้ย
บอสซันต้องเอาเฟอร์บี้มาเป็นนักแสดงแล้วนะ acting เลิศเวอร์
อะไรอ่ะ
ตอนรับช่อดอกไม้ได้อะ
น้องกระตัง โอ้ยเขียนเองนะขอให้น้าแพรกับน้าซันมีความสุขเยอะๆและหาเงินได้เยอะๆครับมามีครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไปครับจากกระตังนะครับดูดิ
นึกว่าแต่คือ
วันที่เป็น เพื่อนรุ่นพี่นาริตะ ที่ถ่ายรูปกับ กับเรา อยู่อยู่ backdrop อ่ะอยู่
อ๋อ
backdrop ข้างล่างมากับคุณแม่คุณพ่อ นี่คือ
เป็นรูปไง
โอ้ย
สวยมาก
เออฉันก็กำลังงงอยู่ว่าคืออะไรอ่ะ
เป็นรูปเราเป็นรูปเรา แล้วก็นี่ไงมีใส่ฐานมีที่ชาร์จด้วย
อ๋อเหรอ
น่ารักมากขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นไอ้
นี่นี่
โอ้ยน่ารักมากดูมีความหมายมากดูดิ
วางบนหัวนอนอะวางบนหัวนอนเนี่ย
อ่า มันมีอะไรอีกข้างล่างมันอ่ะ ที่รัก มันมีอะไรอยู่ข้างล่างอีก
มีอันนี้ครับ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ข้างในอ่ะมีอะไรอยู่
มีที่ชาร์จมี
อ๋อไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่ตรงนี้
อุ้ยทำไมยุงเข้าเยอะมาก
โอ้โห
ดูดิ
คือซื้อที่ชาร์จมาให้ด้วยขอบคุณนะคะ
เต็มเลย ตายแล้ว
เราทั้งคู่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
โบราณสอนว่า
เอฟ
ใคร
อิ่มบุญ
ขอดูตั้งแต่แรกก่อน
อันนี้นี่นี่หาเจอละ ของคู่ คู่สลา
อืม ของผู้ป่ะนี่
นั่น
อ๋อเราเขียนสวยแท้ เรามีสมุดให้อวยพรด้วยนะคะ เมื่อคืนอาจจะไม่ได้อวยพรแบบ
มีอะไรบอก
บอก
อันนี้แฟนคลับอันนั้นต้อง
ทุกคน เพราะว่าตอนดึก ตอน หลังจากพิธีแล้วคนก็น่าจะเดินเข้างานเลยไม่ได้
ของแฟนคลับ
นี่ครับกำลังอ่านอยู่นะครับ
เขียน
ตอนนี้เราทักทายทุกคนนะครับ
เราเล่นมันอะไรเนาะ
เดี๋ยวทักทายนะคะทุกคนเดี๋ยวมาอ่านเม้นต์นะขออนุญาตนะ
ครับ
มีคนอ่านเม้นต์ให้หน่อยสิคนหนึ่ง
โอเค
ปล่อยอ่าน
อ่ะ ลองเสียงให้หน่อย
อ๋อ
สวยงามตามท้องเรื่อง
อุ๊ยสวยจัง
อืมปัก ปล่อย
นี่
ปัก
นี่อยู่นี่เลย
น้องก้อยบอกว่า
ปักนี่หนู
ขออันนี้ต่อหน่อยได้ไหมจะไปงานจะไปแต่งงาน
เอาไปงานตัวเอง
บางคนบอกขอให้มีความสุขมากๆลายเซ็นแต่ละคนสวยมาก
นี่
ขอบคุณนะคะอันนี้เป็น การ์ดของ น้านาทีมหลานๆของคุณยายทวด นี่นะคะ ว่าพี่น้องกันหลายอัน อันนี้คอยว่ามัน ใช่ไหมอ๋อ คุณคมสันบรรยงอ๋อ น้านะ
ก็ได
เมื่อ้คืนนี่นางอ่านเบิงอ่านแกการนึกว่าบ่ได้บ่ได้หลายกับว่าแกแล้วจังสีนอนมาสั่น
เลย
ได้เลย
พี่ปานทับลา
บัดที่นี่บ่ไหว
แป้ง พี่พี่แป้งพี่ยอดไม่ต้องคำ
รับจ้ะ แม่โอเดต <laughs> อันนี้แม่โอเดตคนที่ทำผม สั้นๆได้ใจความอ่านไหมก้อย
อ๋อ
ทักทายทุกคนนะครับ
เป็นจังไดเนาะ เวลาช่างผ่านไปเร็วซะเหลือเกินมาสั่นบางคนว่า เวลาแห่งความสุขผ่านไปเร็วมาก
คือจริงๆทุกคนเหมือนแบบเวลามันแป๊บแป๊บแป๊บนะวันนั้นงานเช้าแบบ
ใช่
วันเดียวแบบแป๊บเดียว
แต่ว่า คือจังเร็วเนาะ คือตอนเช้าแป๊บเดียวเอ้าจะเที่ยงล่ะ
ใช่
แล้วกลับไปแล้วกลับไปอาบน้ำใช่ไหมกลับไปอาบน้ำเสร็จ
ก็นี่เราอย่างเราตื่น
อยากให้แพรวซันแต่งงานทุกวันดูแลสด
โอ้ย
เอ่ม
อยากให้แพรวซันแต่งงานทุกวันมาสั่น ตอนนั้นเอากับเอฟเฟกต์ก่อยมากดเล่นกันแล้ว
ก็ได้
หายเหนื่อยยัง รักพวกหนูนะ
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
ลืมป่ะนี่
ฮะ ก็ทาครีมไงไม่ได้ลืม ชอบไหม
ปกติใส่แต่ข้างขวา วันนี้ พอกินเสร็จใช่ไหมเฮ้ยแหวนหาย
ตกใจ
เครื่องนึงฉันหายไปไหน
เปลี่ยนแล้ว นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ในแหวนสแตนเลส
อืม
สวมสวมเราแหวนเพ
สวมคอยแหวนเพ
ชร
เหนื่อยไหมคะเมื่อคืนนี
ชร
ปะเค้ ต
ไม่เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่มันมันก็ไม่
สนุก
มีความสุข
ถึงกับแบบมันไม่ได้เหนื่อยขนาดแบบ
ไม่ไม่ใช้คำว่ามันเพลีย
มันเพลียแต่มันเต็มไปด้วยความสุข
สุขใช่มันมีความสุข
ใช่
น้องก้อยก็ยิ้ม แหมกลุ้มกริ่มเชียวนะ
ถ้าพี่นุ้ยมาจะยิ้มแบบนี้
ถ้าสมมุติเมื่อวานก้อยควายนี่ได้ทำไม
ฮะ
ช่อดอกไม้
ฉันจะไปยืนแล้วค่ะตอนแรกอุ้ยถ่ายรูปดีกว่าถ่ายคลิปดีกว่า
ไปยืนมันก็ไม่ได้หรอก
ไปยืนเองก็ไม่ได้หรอกเตี้ย
นี่ของใครเนี่ย
อุ้ยแม่จะพูดอย่างนี้แหละเมื่อกี้
อันนี้ของใครเนี่ย
พูดก่อน
ไหน
ขอให้
อ่านอ่านอ่านเมนอ่านเมน
ขอให้ เอส พี มีความสุขมากๆนะคะซันน้อยต้องมานะคะ พี่หน่อยตุกตา
อ่า
บ้านด้อม เอส พี
อ่า
Facebook เชื่อชีวิตเพื่อคนที่เรารัก อะไรมาโอ้ยลายเสือด้วยอะไรเนี่ย
วันนี้เลิกเป็นแฟนกันแล้วเหรอคะ
หืม
ใช่ครับเลิกเป็นแฟนครับ เป็นสามีภรรยาตามกฎหมายไทยครับ
อืม
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเลย
เฮ้อเลยนะจ๊ะ หลับจ้ะ
อะไรเธออะไรเธอออกตัวอะไรอะไร
อันท้ายคลิป อันท้ายคลิปล่องน่ะบ่ได้เป็นอย่างเด้บ่พ้องแบบว่าอัน
ออกตัวแรงเกิน
อันนี้ หลับเอาบ่ได้ออกตัวก็เว้าไปก่อนมาเมื่อคืนนี่บ่ได้อีหยังเด้อคือเมื่อยพากันเพลียพากันนอนเด้ออันที่ท้ายคลิปน่ะบ่แม่นหยังเด้อคือว่าเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่แหละค่ะ หลับจ้ะ
เมื่อคืนนะเล่าให้ฟังว่าพอเสร็จงานแล้วใช่ไหมรู้ไหมว่า
สวรรค์
ประการบ้านสันพี่โอไอ้ไอ้น้องเปรมพี่บอย อาจารย์อนัทก็อยู่ด้วยนะเมื่อคืนนะช่วยเก็บกันนะครับช่วยเก็บกันพี่โอวิ่งไปวิ่งมากับน้องหนึ่งนะครับเราวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็น้องก้อย นะครับแล้วน้องก้อยกลับมานอนเพราะเพลียและเมา นะครับเพราะว่าทุกคนเขาปาร์ตี้แบบสนุกมากแต่เมื่อคืนก็ใครเนี่ย
ของแม่พรไง
หึ
พี่โอดู
หนึ่ง จะปึกปะล่ะ
โอ้โห
แม่บอล แล้วก็ช่วยกันเก็บของนะครับขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าบางท่านก็เดินทางกลับยโสทีมงานนะครับก็ มีอ่าพี่โอมีน้องเปรมมาช่วยกันเก็บพวกของอ่าน้ำดื่ม พวกอะไรเงี้ยมา มาไว้ที่บ้านนะครับ
ปึกละหมื่น
เนี่ยเพิ่งเพิ่งจะเสร็จนะครับ
ขอบคุณแม่หน่อยนะ
แล้วก็สำคัญเลยครับเซอร์ไพรส์มากให้มาเป็นกล่องแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ
เหมือนกล่องขนมเปี๊ยะอะไรเงี้ย
เนี่ยเป็นเป็นเป็นกล่องเป็นกล่องแบบนี้ครับกล่องแบบนี้
ไม่ใช่ในในกล่องอันนี้
แล้วรู้ไหมว่า
แล้วก็ห่อด้วยกระดาษสีแดง
รู้ไหมว่าเป็นกล่องอะไรครับและจากใคร จากแม่ผมเองครับแม่พรโคลิเซียมครับ
โอ้โห
นี่ครับ มาเป็นปึกๆเลยให้กับลูกชายลูกสาววัน พิธีมงคล
โอ้โห
ขอบคุณมากๆขอบคุณแม่พรโคลิเซียมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่พรโคลิเซียมโคลิเซียมทำละครและทำหนังเรื่องอะไรบ้าง ย้อนกลับไปเรื่องโกะโกะจ่าป่านนะโกะ
ฉันขำตอนที่
ครับ
แม่พรยื่นของให้ใช่ไหม แล้วเราซันก็รับแล้วซันก็หันมาบอกแพรว่า
อันนี้ยัง
กล่องนี้ซันขอนะ กล่องนี้ซันขอนะเพราะว่าแม่แม่ให้ แต่ว่ากล่องนี้ซันขอได้ไหมคือตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าคืออะไร
อืม
แต่ว่าเป็นความแบบว่าเอ็นดูอ่ะเหมือนแม่ห่อเองอ่ะได้ห่อด้วยกระดาษห่อของขวัญสีแดง แล้วห่อมาไม่ได้ห่อแบบว่า ติดโบติดริบบิ้นติดอะไรคือแม่ห่อกระดาษแล้วก็ติดเทปใสมา แล้วก็ยื่นมาบอกว่าซันก็เลยนะว่ากล่องนี้เขาขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเออเป็นแม่แม่แบบว่าที่ซันแบบรักเคารพอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เลยบอกว่า ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จะขอไปไหนจะขอไปทำอะไรก็ต้องไปแกะด้วยกัน <laughs> เหมือนรู้ <laughs> เหมือนรู้อะเนาะ
แล้วก็ ขอบคุณทีมงานที่ช่วยกันนะครับขอบคุณทางต้อนรับแฟนคลับบ้าน เอส พี แล้วก็บางส่วนช่วยกันเอ่อเอออาจจะเอ่ยชื่อไม่ครบเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขาด ตกหล่นชื่อกันไปขอบคุณ หลังบ้านของ เอส พี หลังบ้านทีมสจนะครับแล้วก็ขอบคุณทางพี่ปัดพี่โจขอบคุณทางเอ่ออาจารัน นะครับขอบคุณทางสปอนเซอร์หลักของเรานะครับชินจูขอบคุณทุกส่วนเลย
มาดามไก
นายห้าง่แม่พร แล้วก็คุณลุงแต้มของเรานะครับแล้วก็ คุณอายิ่งยงแล้วก็พ่อครูสลาคุณวุฒิ
เดี๋ยวกัน
แล้วก็พี่ไผ่ของเรานะครับที่ร่วมทำบุญมาเพราะติดภารกิจจริงๆป้าพ่อโน้ตทักมาหานะครับแล้วก็ หลากหลายคนเลยที่ทักมาเพราะว่าบางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่ภาคเหนือด้วยนะครับแล้วมีถ่ายละครพี่ออฟอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็พี่ท็อปพี่ไทย พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับของเราก็ทักมาหาหลังบ้านแล้วนะครับว่า อวยพร
พี่ไผ่ก็ฝากพี่เคใส่ซองมาห้าพันบาทขอบคุณนะคะ
ใช่อวยพรแล้วขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่ทางบ้านที่ชมทางไลฟ์สดนะครับขอบคุณจากใจในงานอาจจะต้อนรับไม่ดีต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปนะครับต้องขออภัยจากใจนะครับแล้วก็ ในรูปแบบงานออกมาเรารู้สึกมีความสุขมากอาจจะมีทุกอย่างที่ออกไปโดยที่ไม่ดูน่ารักอะไรก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับแต่ความสุขของเรานั่นคือครอบครัวที่เราได้ อ่าเขาเรียกว่ามั่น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 คงในตำแหน่ง สามีภรรยาตามกฎหมายสิ่งที่เราได้ขอบคุณมากๆผม
ขอบคุณบริษัท
ผมเขินเวลาพูดอะไรออกมา
ขอบคุณบริษัทคำคูณศรีสุขนะคะของ
คำคูณสีสุข
พี่เก๋พี่แหม่มนะคะก็
ครับ
โอทีปุ๋ยนะคะ
ครับ
อ่าก็ใส่ซองมานะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ สิ่งใดที่เราพูดอาจจะตกหล่นบกพร่องไปดูเอ้ยไม่น่าพูดแบบนี้ไม่น่ารักหรือว่าเขาเรียกว่าพูดชื่อไม่ครบก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมก็ อ่าบางท่านเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ
บางทีเราก็
อาจจะ อาจชื่อไม่ครบอาจจะ
มันเจอไหมครับอาจจะตื่นเต้นอาจจะแบบหลายอย่างด้วยอะไรเงี้ย
ครับอาจจะเราอาจจะอ้องอยู่ด้วยครับผม
น้องอาร์มชุติมากลับตอนไหนไม่รู้เมื่อคืนเพราะว่า
น่าจะกลับช่วงปาร์ตี้น่าจะเริ่มหมอลำ เห็นแบบแบบ
เออเพราะว่าเราจะ
อ๋อแล้วขอบคุณ เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวพี่ท็อปจรนพี่ท็อปจรนมาตอนที่กำลังจะตัดเค้กพอดีเลย
อืม
แวะมาพี่ชายขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขออนุญาตนั่งข้างล่างนะครับเพราะว่าพิงหลังด้วย หลังตึงครับผม
พี่ เค โอ เค Entertainment นะ
ขอบคุณพี่เคด้วย
ขอบคุณพี่เคนะคะโอ้โห ใส่ซองน้องมาแบบ
ขอบคุณพี่ชายมาก อันนี้คือบางส่วนนะเพราะว่าบางส่วนกลับมายังเข้าห้องไม่ได้ก็เลยนั่งนั่งนับซอง ที่ได้มากันนะครับแล้วก็นับขอ่งขวัญว่าเราเอามาครบไหมจากแฟนคลับนั่งนับของขวัญนะครับแล้วก็รีบเอาของลงกัน
ใช ตอนนี้คือเต็มห้องเลยนะคะ
พี่ตาลฝากถามว่ารองเท้าใส่ได้ไหม
รองเท้าใส่ได้ค่ะรองเท้าอยู่ไหนซัน ใส่ลองดูแล้วใช่ไหมเป๊ะไหม
ลอง ลองใส่ได้ครับสี่สิบสองครึ่งเป๊ะเลยครับ
อ่า เป๊ะเลยพี่ตาล
แล้วรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นใหม่ด้วยสวยเลยขอบคุณครับขอบคุณมากของพี่ตาลมาก
ขอหยิบมาให้หน่อยค่ะเดี๋ยว
พี่ตาลตัวจริงแบบมีออร่าเลยนะ
สวยทุกคน
ใช่
สวยทุกคนค่ะ
คือเอาง่ายๆคนอ่ะเราเพิ่งมาบางคนอ่ะเพิ่งมาเจอในงานแต่งอย่างเงี้ย โอ้โหน่ารักมาก
แม่ไม่ได้จ่ายค่าเน็ตหรือเปล่า
ไม่รู้
ในเช้า
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่เลย
ไม่เห็นไรอันมาเลยเมื่อคืน
อ๋อไรอันมีงานครับ
อ่ะพี่ปัดมาอ่านเม้นต์เร็วเจ้าน่ะ
คุยกับเพื่อนมีธุระของเพื่อนอ่าผมนั่งคุย
ไปว่าเจ้ามาอ่านเม้นต์ซะไป
คุยโทรศัพท์กับไรอันไรอันอวยพรแล้วฟอร์มอวยพรแล้วทุกคนอวยพรไปหมดแล้วนะครับไม่ได้มาไม่ได้มาเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่างานเราอะเราล็อกไว้ที่ยี่วันที่ยี่สิบเจ็ด
พี่ปัดมา
อ่า
แต่งานจริงเราที่สิบเก้า เราย้ายมาก็ต้องเอาคนที่เขาสะดวกด้วยบางท่านเขาไม่ได้มาเขาทำบุญมาอวยพรมาจริงๆหลังบ้านอะหลายท่านมาก
ขอบคุณแม่การซิดนีย์
ครับขอบคุณมาก
ฝากมาห้าพันบาทคุณแม่การนะคะขอบคุณนะคะแม่การซิดนีย์
ครับ
ที่เราไป แสดงที่ออสเตรเลีย
ครับ
ซึ่งแม่ก็เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ที่จ้างพวกเรา
แล้วก็ คุณย่าเป่าวง นะครับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทนี่คือคุณย่าอยู่จังหวัดชัยนาทอยู่ในสภาวัฒนธรรม
อืม
อันนี้คุณย่า
คุณย่าประวงขอบคุณค่ะ
คุณย่าขอบคุณครับ คุณย่าประวง แล้วก็ อันอันนี้คือหนึ่งส่วนนะครับเดี๋ยวจะบอกว่า อ่านรายชื่อไม่ครบทำไมซองเยอะกว่านี้เราเราอ่านไปบางส่วนบ้างแล้วครับอันนี้เป็นอีกส่วนที่เราเราไลฟ์สดพอดีก็เลยมาตรงไลฟ์
มันคงอ่านไม่หมดเดี๋ยวหนูอ่านไปเรื่อยๆนะคะก็
ใช่ใช่แต่บางส่วนที่อ่านแล้วอยู่เราเก็บไปแล้วข้างบนนะครับ
แล้วก็ โอ้โหอันนี้คุณยายหวันเหรอคะ มียายหวันด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยววัน
ว้าว คุณยายหวานแหมผูกแขน ลูกสะใภ้ หลานสะใภ้ ขอบคุณนะคะ
แบบนี้
เบอร์แล้วบ่หน่อยนะเด้อ พ่อกับแม่ก็
นี่เมื่อวาน
เซอร์ไพรส์มากมีหน้าแหละพ่อไปอะไรนะ โอ้ร้านยำโคตรแซ่บยโสธรฝาก ซองมาด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
แล้วก็ขอบคุณแม่
ก็พูดไปเมื่อกี้แม่การซิดนีย์
แม่ อ๋อเธอแก่ไปแล้วเหรอโอเคเขาเขาขอโทษ
ใช่ แม่การซิดนีย์ แล้วก็ของใครเนี่ยไม่มีชื่อเลย บางคนก็ไม่ได้เขียนชื่อนะคะ
อ๋อขอบคุณเจ๊แตนด้วยนะครับเจ๊แตนสันบุรีโอ้ยบ้านผมเด้อนี่ มาเยอะ
ขอให้แพรวพราวกับน้องซันมีความสุขรักกันนานๆจับมือกันไปรัก
ขอบคุณเจ๊แตนด้วยครับขอบคุณครับ
รักค่ะซื้อกลุ่มปิดตลอดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ห่วยคุณนางอ่านเมนขึ้นมิดเถอะเนาะมันเมาเบียร์แล้วพ่อ
ว้า
พูดอ่านได้เลยนะพี่ปัด
ไม่ต้องบอกจำนวนเงินเดี๋ยวนั่นนี่อีกไม่ได้แจ้งจำนวนเงินนะคะ
ไม่ได้แจ้งจำนวนเกินครับ
เมื่อวานมีแต่คนสวยดูแล้วมีความสุขขอบคุณค่ะ
อนุสิทธิ์โสภา ขอบคุณครับ
อันนี้แกะยัง
โอ้ยนี่ตาทูนตาสันนะเนี่ย
ไหนไม่ใช่ตาทูนยายนางตาฉัน
โอเคโอเค
ยังยังญาติกันแล้วล่าสุด
น้องชายยาย
แล้วไม่ใช่ตาเขาหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ อะไร อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวซันจะอ่านในนี้ด้วยนะอ่านที่เขาอวยพรเนี่ย
อ่านดิ
มีการ์ดมาด้วย
เดี๋ยวเราจะจัดโปรสินค้าให้อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะไหลให้นะเป็นวันไหล เป็นวันไหลให้แล้วกัน ใครรอ เอฟ ก็รอ เอฟ แบบราคาสุดพิเศษวันนี้แหละ แต่ค่อยค่อย เอฟ แล้วกันเนาะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ เอฟ ซี เชียงใหม่
ขอบคุณค่ะ นี่แก่ยัง
พี่ปัดอยากไปเตะบอลเชียงใหม่
คุณคมสันบรรยง
เอาจริงวะเนี่ย
สิไปเตะใส่แหน่อีพอทั้งเล่าวกับพันไปอยู่
คอยที่ไปเที่ยว
สนามของอนันต์ก็ยังไม่ได้ไปเลย เอาอนันต์อนันต์ไม่
เดือนหน้าพี่อยู่เชียงใหม่ทั้งเดือน
ได้บอกอนันต์ปะ
ไม่บอกครับส่งคำอวยพรมาครับ
ขอบคุณนะเมฆค่ะนะเมฆนะหมายนะคะ
อยู่ไกลอยู่บอกมันบอก
ใส่ซองมานะคะ
รักแพรวพราวซันมีความสุขมากๆค่ะ
เดี๋ยวผมจะอ่านที่เขียนคำอวยพรนะครับตอนเข้างานให้ฟัง
อันนี้นาวิทย์มั้งเนี่ยขอบคุณนะคะ
สองเล่มเลยปะ
หมดสี่เล่ม
ขอบคุณนะวิทย์
สี่เล่มใช่ไหม เราอ่านสองเราอ่านสองเล่มเหมือน
ขอบคุณนะพงษ์ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปถ้าไปหา หาไอ้ปู่ซันตอนไหนจะพาแวะไปหาแกนะพงษ์
อารยาบอสซันสวยมาก
นะพงษ์กับนรัตน์ อยู่เนี่ย อยู่กระทุ่มแบน
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับอันนี้เราจะอ่านให้ฟังนะครับ
เอฟ ซี เชียงใหม่บอกไม่มาเชียงใหม่ยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวซัน
ล็อกวันไว้เลยไหม
เดี๋ยวซันจะอ่านข้อความนะครับแล้วก็วันนี้เรามีโปรให้ทุกคนแน่นอนครับผมถึงบอกว่าเราจัดโปรแบบ เขาเรียกว่าอะไรมอบ
คุณว ราทร
มอบให้กับทุกคนนะครับเพราะก่อนแต่งเราก็จัดไปแล้ววันนี้จัดให้แล้วกันนะฮะแต่เดี๋ยวเราพูดคุยกันก่อนนะครับทุกคน
นะจุ๋มนะจุ๋ม นะจุ๋มด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอให้เพื่อนมีความสุขมากมีอะไรให้อภัยกันรักกันตลอดไป
นะรถนะรถ
ยินดีด้วยนะครับมีความสุขมากๆดูแลกันครอบครัวสุขสันต์นะคะ
ใครอ่ะ from star
สตาร์
สตาร์กับแม่ไงน้องสตาร์
สตาร์แม่สตาร์สตาร์นี่เป็นแอร์
อ๋อ อ๋อ
เป็นแอร์ เป็น
เป็นสาวนักบูที่เตะซันมาหลายรอบแล้ว
อ๋อ
ใช่แต่เป็นแอร์ไปแล้ว
อ๋อคนนั้นใช่ไหมที่
ใช่
ขอแสดงความยินดีด้วยแพรวซานจากแม่ตุ๊กตาขอให้รักและครอบครัวตลอดไปโลกรักทั้งสอง
คุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีแม่แพรวน้องซันด้วยนะคะขอให้รักกันนานๆอยู่เป็นป้อง
โอ้ย
อ่า